สวัสดีครับทุกคนวันนี้ออมจะมาอัปเดตนะครับว่าชีวิตของออมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ขออภัยในความมืดด้วยนะครับผมคือช่วงนี้ออมกลับแพร่มานะครับก็กลับมาเพื่อที่จะมา มากลับบ้านอ่ะเออกลับบ้านเฉยๆนะครับมีเวลากลับแพร่ช่วงนี้ก็ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับก็ไม่ได้กลับนานนะเพราะว่าชีวิตช่วงนี้ออมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับออมมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบอีกมากมายเลยนะครับผมออมก็เลยมานานไม่ไม่ได้นะครับก็มาได้แป๊บเดียวนะเพราะว่าออมอยู่ที่นู่นเนี่ยออมก็มีภาระงานที่ต้องรับผิดชอบนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้มีแมวใหม่มานะครับออมก็ต้องเลี้ยงแมวด้วยนะครับผมก็จะทิ้งมันก็ไม่ได้นะครับเราเราจะทิ้งมันอยู่อยู่ที่นู่นก็เราก็เราก็ต้องดูแลมันนะครับก็ออมมาที่นี่ออมก็มาได้แป๊บเดียวนะฝากกับคนที่บ้านไว้ได้แค่แป๊บเดียวคือออมกลับมาออมก็ไม่ค่อยจะได้ทำอะไรมากนะครับนอกจากหนึ่งนะครับนั่งอ่านหนังสือนะแต่อ่านอ่านหนังสือออมไม่ค่อยได้อ่านนะออมขี้เกียจนะครับผมออมก็จะอ่านประมาณยี่สิบ สามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับออมช่วงนี้นะออมก็จะไม่ได้อ่านหนังสือนานขนาดนั้นออมกลับมาออมก็ทำอยู่ประมาณนี้มีงานของตัวเองนะครับแล้วก็มีงานของแม่นะครับที่ออมจะทำนะครับผมงานของแม่ก็จะมีการกรอกคะแนนนะให้กับนักเรียนนะครับผมก็ก็มีการกรอกคะแนนมีการช่วยวิเคราะห์ข้อสอบมีการช่วยตรวจข้อสอบของแม่นะครับออมกลับมาที่นี่นะครับผมอีกสักประมาณสองวันนะครับออมก็จะกลับเชียงใหม่แล้วนะครับผม ยอมรับนะว่าช่วงนี้ออมไม่ค่อยได้มาทำคลิปเพราะว่าเนื่องด้วยความขี้เกียจของออมเองนั่นแหละนะครับผม ก็จะพยายามนะทำให้ได้บ่อยที่สุดนะครับเท่าที่ออมจะทำได้เนาะคือช่วงนี้ออมขี้เกียจนะครับผมมาอัปเดตชีวิตของออมกันนะครับผมก็คือออมอยู่ที่นู่นนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยออมก็จะไปโรงเรียนนะครับตอนนี้ปิดเทอมแล้วนะ ปีนี้ก็ปีสุดท้ายแล้วนะครับปีหน้าก็จะไปมหาลัยกันแล้วนะครับปีนี้นะในช่วงที่ผ่านมานะครับหนึ่งเลยออมก็คือไปโรงเรียนนะครับตื่นเช้ามาไปโรงเรียนนะครับผมกลับจากโรงเรียนมาก็มาสอนพิเศษนะครับผมออมสอนพิเศษวิชาภาษาไทยนะครับแต่ว่าออมไม่ได้สอนให้กับคนไทยนะออมสอนพิเศษภาษาไทยให้กับเด็กต่างชาตินะครับเป็นคนมาเลเซียนะครับผมที่เขาต้องการจะเรียนภาษาไทยนะครับแต่ว่าเวลาออมสอนนะครับออมก็ไม่ได้สอนเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับออมก็สอนเป็นภาษาไทยซะส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งตรงไหนที่เขาไม่เข้าใจจริงๆก็ค่อยอธิบายเป็นภาษาอังกฤษคือออมกลับมาจากโรงเรียนนะครับก็น่าจะประมาณสักประมาณสี่โมงครึ่งนะครับผมสี่โมงครึ่งออมกลับมานะออมก็จะมีเวลาในการ เตรียมตัวนะครับผมเตรียมตัวเตรียมจัดสถานที่สอนต่างๆนะครับหลังจากนั้นห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งออมก็จะสอนแล้วซึ่งออมก็จะมีเวลาว่างนะครับผมในช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งเป็นต้นไปนะออมก็จะใช้เวลาในช่วงหกโมงครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยเป็นเวลาของตัวเองนะครับก็จะไม่ค่อยได้ทำอะไรเนาะมีการอ่านหนังสือนะครับผมกินข้าวเนาะกินข้าวนะครับอ่านหนังสือแต่ว่าออมอ่านหนังสือเนี่ยออมจะไม่ได้อ่านนานขนาดนั้นนะครับออมจะไม่ได้อ่านแบบประมาณแบบว่าสามชั่วโมงอ่าไม่ได้อ่านนานขนาดนั้น ออมเคยอ่านหนังสือนานที่สุดประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับผม สอง ชั่วโมงนี่ก็คือการทำข้อสอบ โทอิค นั่นเองนะครับผมก็คือนั่งนั่งทดลองทำข้อสอบ โทอิค นะครับอันนี้คือการอ่านหนังสือที่นานที่สุดของออมแล้วนะคือ สอง ชั่วโมงนะออมไม่ไม่เคยนั่งทำข้อสอบนานมากๆมาก่อนเลยนะครับผมคือประมาณ สอง ชั่วโมงนี่คือนานสุดละออมเนี่ยในการอ่านหนังสือของออมนะครับออมจะไม่ได้เน้นไปในด้านของทบทวนเนื้อหานะครับออมจะเน้นไปในเรื่องของการทำข้อสอบซะส่วนใหญ่นะวิธีการอ่านหนังสือของออมนะครับออมก็คือจะไปรวบรวมนะข้อสอบนะครับจากอินเทอร์เน็ตมานะแล้วออมก็เอามานั่งทำนะครับส่วนตรงไหนที่ผิดนะข้อไหนที่ผิดข้อไหนที่ทำไม่ได้นะครับออมก็จะไปเปิดดูนะว่าเฉลยมันเป็นยังไงแล้วถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็ค่อยไป ไปให้คนที่เขาเข้าใจอธิบายหรือว่าไปเปิดใน YouTube ส่วนใหญ่ก็เปิดใน YouTube แหละนะออมก็ไม่ค่อยให้ใครอธิบายหรอกนะครับผมรบกวนเขาเนาะเออออมก็ไม่ค่อยให้ใครอธิบายให้ส่วนใหญ่ออมก็จะเปิดใน YouTube หรือไม่ก็ search หาใน Google นะครับในการหาคำตอบเอาด้วยตัวเองนะครับผมอันนี้ก็คือความเป็นออมนะครับในการอ่านหนังสือเป็นเทคนิควิธีการอ่านหนังสือของออมนะครับออมก็อ่านหนังสือ อ่าเป็นส่วนน้อย <laughs> ก็แล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีการเป็นการเรียนกับการทำงานซะส่วนใหญ่นะครับผมเนาะแล้วก็อืมแอบแอบหมดไปกับการเล่นเกมนิดนึงนะเนาะเพราะช่วงนี้ออมติดเกมด้วยนะครับผมก็ก็ยอมรับว่าขี้เกียจนะก็ไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูเพราะว่าขี้เกียจนี่แหละครับผมเอาจริงๆออมเล่นเกมช่วงนี้ออมติดเกมนะครับออมไม่ได้ติดไม่ได้ติด อาร์ โอ วี เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะตอนนี้ออมติดอ่า eFootball <laughs> ติดเปสนะเปสเออออมเล่นเปสทั้งวันเลยนะออมเล่นเปสแบบตลอดเวลาเลยนะครับผมก็ก็แต่แต่ก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะเออออมออมก็เป็นไอไอกากคนนึงอะที่อยากจะเล่นอยากจะเล่นเกมนะครับผมก็เล่นเปสนะช่วงนี้เออนะ มีการเล่นเล่นเกมนะครับผม ก็คือชีวิตของออมก็มีอยู่แค่นี้ครับผมไปเรียนกลับมาทำงานนะครับทำงานก็แล้วก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็ใช้ชีวิตส่วนตัวของตัวเองนะในการเล่นเกมอ่านหนังสืออะไรของตัวเองไปนะครับผมวันพฤหัสนะออมก็จะมีการเรียนรอดอด้วยนะครับในชีวิตช่วงนี้เนาะก็เป็นปีสุดท้ายนะครับที่ค่อนข้างที่จะอ่าจะจะบอกว่าชิลก็ไม่ได้จะบอกว่า จะบอกว่า ไม่ชิลเลยก็ก็ไม่ได้เออมันก็มันก็แอบชิลอยู่นิดนึงนะอันนี้คือชีวิตช่วงนี้ของออมนะครับผม ก็มีคลิปอีกเยอะแยะเลยนะที่ออมยังไม่ได้ลงนะครับผมก็ตุนไว้นะก็เดี๋ยวจะพยายามตัดลงนะจะพยายามขยันขึ้นอีกอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ในการที่จะตัดคลิปนะครับแล้วก็เอาเอาลงให้ทุกคนได้ได้ดูกันนะครับผมแล้วก็ในช่วงนี้นอกจากการสอนพิเศษภาษาไทยนะครับออมก็มีการสอนภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับผมมีการเตรียมสอนภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ออมจะมีการสอนภาษาอังกฤษแล้วนะเพราะว่าออมออมจะไม่ไม่ค่อยได้สอนเด็กแล้วนะครับเพราะคือภาษาไทยอ่ะ คือทุกคนภาษาไทยอ่ะออมสอนเด็กครับผมแล้วออมสอนเด็กอ่ะออมมันไม่ใช่ทางออมนะครับเพราะว่าออมสอนเด็กมันแบบมันมันเหนื่อยอ่ะเออมันมันเหนื่อยอ่ะเอาจริงๆคือมันไม่ค่อยฟังเรานะครับออมก็จะชอบสอนผู้ใหญ่มากกว่าเนาะออมช่วงนี้ออมจะมีการสอนภาษาอังกฤษนะครับออมก็มีการเตรียมตัวในการที่จะสอนภาษาอังกฤษแล้วเพราะว่าเดี๋ยวออมจะมีการขายคอร์สสอนภาษาอังกฤษแล้วนะครับผม เนาะแต่ที่ออมยอมสอนภาษาไทยเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยได้พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของตัวเองนะครับแล้วก็สองนะครับได้ได้เงินนะครับผมเออถ้าถ้าสมมติไม่ได้เงินนี่ออมไม่ไม่สอนอย่างแน่นอนเลยนะครับผมปัจจัยหลักที่ออมสอนก็คือออมได้เงินนะครับใครที่ยังติดตามออมอยู่นะครับไม่ว่าจะเพิ่งมาติดตามหรือว่าใครที่ติดตามออมมานานแล้วนะไม่ว่าจะใน YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับออมก็ต้องเอ่อออมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ออมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเนื่องด้วยความขี้เกียจของออมเองนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามออมอยู่นะไม่ว่าใครที่จะตามมาจาก TikTok นะคือช่วงนี้ออมก็ไม่ได้ทำนะทั้งใน TikTok ทั้งใน YouTube นะครับก็ออมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผมบิดรถออกทริปอะออมไม่ค่อยได้ออกนะครับเพราะว่าเพราะว่าเนื่องด้วยฝนตกเนาะออมอยู่เชียงใหม่นะครับก็มีน้ำท่วมนิดหน่อยนะครับเออเนาะเชียงใหม่ไม่ไม่ไม่นิดแล้วมั้งเออน้ำท่วมนะน้ำน้ำปิงขึ้นนะทุกคนนะช่วงนี้น้ำปิงขึ้นนะไปไหนมาไหนก็ก็เปียกนะครับผมคือออมไปโรงเรียนออมก็เปียกออมกลับบ้านออมก็เปียกขนาดพกเสื้อกันฝนแล้วออมออมยังเปียกเลยนะครับผมไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยนะช่วงนี้เนื่องเนื่องจากฝนตกนะครับต้องอยู่บ้านนะแล้วก็อยู่บ้านก็ไม่ค่อยจะมีอะไรทำนะครับผมเออนอกจากนอกจากอ่านหนังสือนะแล้วก็สอนนะครับช่วงนี้มันเพิ่งมันมันเพิ่งจะปิดเทอมนะครับออมก็เพิ่งเพิ่งจะมาว่างว่างๆจริงๆก็ช่วงเนี้ยก็อาจจะมีเวลาตัดคลิปให้ทุกคนอ่ะออมออมขี้เกียจนะออมก็อาจจะตัดคลิปให้ทุกคนก็ช่วงนี้แหละนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับผมคือช่วงนี้เชียงใหม่น้ำท่วมนะออมก็ไม่ค่อยจะได้ออกไปเที่ยวไหนนะครับพี่ออมก็มีงานที่จะต้องทำนะครับคือออมก็เตรียมที่จะสอนภาษาอังกฤษแล้วแล้วก็มีการสอนภาษาไทยให้เด็กต่างชาติอยู่นะครับส่วนพี่ปลื้มนะพี่ปลื้มก็มีการส่งของนะส่งมะม่วงติดภาระงานนะครับผมคือช่วงนี้ออมกับปื้มไม่ค่อยได้เจอกันเนื่องจากด้วยภาระงานนะครับถ้าเป็นภาระงานของปื้มก็คือมันขับรถส่งอะถ้าถ้าสมมุติว่าปื้มมันงานไม่หนักแล้วออมอยากจะไปหาออมก็ไปหาได้ก็ขับขับรถไปช่วยมันส่งของขับรถลวดลวดออกไปเที่ยวอย่างนี้ก็ได้ไงแต่เนื่องจากภาระงานของปื้มด้วยแล้วก็ภาระงานของออมด้วยนะครับไม่ค่อยมีเวลาไปหาปื้มนะครับผมช่วงนี้เนาะแล้วก็ปื้มอาจจะจริงๆจะจะให้ไอ้ไอ้ปื้มอะมาก็ได้จะออมจะให้ไอ้ไอ้ปื้มมาก็ได้แต่ไอ้ปื้มก็ติดภาระงานของมันในการที่มันส่งของมันก็มาหาออมไม่ได้เนื่องจากภาระงานของมันเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมแล้วนะออมคิดว่าก็จะมีเวลาว่างแล้วแล้วก็ออมก็จะหาเวลาว่างเนี้ยไปหาพี่ปื้มแล้วก็ถ่ายคลิปกับปื้มนะครับแล้วก็เอามาลงให้ได้คลิปถัดไปนะครับผมก็คือบิดรถออกทริปใช่ไหมบิดรถออกทริปที่ออมทำนะครับก็อาจจะได้ทำในช่วงอีกประมาณเดือนหรือสองเดือนข้างหน้าหลังจากที่มันเป็นหน้าหนาวแล้วหลังจากที่ฝนมันไม่ได้หนักเท่าทุกวันนี้แล้วนะครับออมก็จะมีการออกมานะแล้วก็มาทำบิดรถออกทริปอย่างที่ออมเคยทำนะครับอาจจะมีการไปเที่ยวต่างจังหวัดเพิ่มขึ้นอาจจะมีการแบบว่านั่งนั่งรถไปเที่ยวต่างจังหวัดอาจอาจจะไม่ใช่ซีรีส์บิดรถออกทริปแล้วก็ได้นะครับอาจจะเป็นอ่าออมอาจจะเปลี่ยนชื่อออมอาจจะเปลี่ยนชื่อมันก็ได้นะครับผมจากบิดรถออกทริปเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับออมจะมีการออกไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วนะครับคือออมอาจจะไม่ได้เที่ยวกับปื้มอย่างเดียวแล้วออมก็อาจจะไปเที่ยวกับคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมอาจจะไปเที่ยวกับพี่อะไรอย่างนี้นะครับอาจจะไปกับ พี่เนาะพี่ไออิวที่เราไปกันบ่อยๆนะอาจจะมีการไปกับพี่พี่พศพี่พศนี่เคยเห็นกันอยู่นะแต่ก็อาจจะไม่บ่อยนะครับเพราะว่าพี่พศก็ไม่ค่อยได้มาออกกล้องเนาะคือช่วงนี้ออมไม่ค่อยได้ถ่ายปิดรถออกทริปเนื่องจากฝนตกนั่นเองนะครับผมอย่างอื่นออมก็ได้ถ่ายอยู่นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ซ้ำๆนะออมก็ไม่อยากจะลงคอนเทนต์ซ้ำๆแบบว่าลงคอนเทนต์แบบไปโรงเรียนแวะซื้อกาแฟอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ซ้ำๆอะนะครับออมก็ไม่ไม่อยากจะทำอะไรซ้ำๆเนาะออมก็กลัวทุกคนจะเบื่อนั่นแหละออมก็อยากจะเอาความเป็นออมมาออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมก็คือการใช้ชีวิตนะเป็น Lifestyle นะครับ Lifestyle การตกปลาการไปเที่ยวนะอันนี้ก็คือความเป็นตัวออมนะครับออมก็อยากจะเอาออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันแบบว่าหลากหลายเนาะเพราะว่า เออถ้าสมมุติเป็นคอนเทนต์เที่ยวอะไรเงี้ยมันก็ได้เที่ยวที่ที่มันต่างกันเนาะอาจอาจจะไปแบบดอยสุเทพอาจจะไปดอยอินทนนท์เออดอยอินทนนท์เรายังไม่ได้ไปเลยเนาะไว้ไว้ไว้ทริปหน้าเนาะไว้ทริปที่เราจะถึงเนี่ยอาจจะไปดอยอินทนนท์นะครับผมถ้าสมมุติว่าออมชวนใครแล้วไม่มีใครไปกับออมเลยออมก็ไปคนเดียวได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะหลังจากนี้นะครับผมถ้าถ้าไม่มีใครไปด้วยออมก็จะไปคนเดียวนะครับไปมีการไปถ่ายคลิปคนเดียวเนาะทุกคนเขาก็มีภาระงานเป็นของตัวเองนะครับผมออมเองก็ไม่ได้อยากไป รบกวนเขานะครับผมเขาก็มีภาระงานของเขานะครับผมออมก็มีภาระงานของออมนะครับออมเองก็ ออมเองก็ว่างไม่ตรงกับเขาแล้วเพราะพอออมจะไปเที่ยวออมไปชวนเขาอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยวันนี้นะครับออมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะที่ยังติดตามออมกันอยู่นะครับผมวันนี้ออมเองก็ต้องขอตัวก่อนแล้วนะวันนี้ออมมาอัปเดตชีวิตของออมนะครับว่าช่วงนี้ออมทำอะไรบ้างนะครับผมช่วงนี้ออมเองก็เลี้ยงแมวนะครับ <laughs> เนาะออมออมก็อาจจะถ่ายคอนเทนต์แบบว่าเลี้ยงแมวลงก็ได้นะครับก็วันนี้ออมเองก็ต้องขอตัวก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย